ชาบ นี่ครับ เป็นเขื่อนของคันไฟฟ้าติดกับอิหร่านนะครับ ได้ล่ะ อันกล้อง นี่ครับ มาฮอดแล้วครับ โอ้ อย่างเท่เลยครับ เสี่ยก๊อตจอดข้างหน้า เสี่ยก๊อต นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอด พุ้นนะครับ บรรยากาศ
นี่ดิ